สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
โตโน่ในเวอร์ชั่นที่ไม่ค่อยเห็น เผยอีกมุมจากต่างแดนที่ทำให้หลายคนต้องหยุดดู เรียกได้ว่า ร้อนแรงไม่แพ้อากาศก็ต้องยกให้กระแสของโตโน่ ภาคิน ที่ตกเป็นประเด็นเรื่องความสัมพันธ์กับนักแสดงสาว นิชาณัฐนิชา ซึ่งกลายเป็นที่จับตาของแฟนๆ และชาวเน็ตทั่วประเทศ ล่าสุด หนุ่มโตโน่ ขอพักดราม่าบิน ข้ามน้ำ ข้ามทะเลไปทัวร์คอนเสิร์ตต่างประเทศ พร้อมเผยภาพเบื้องหลังการทำงาน ผ่านคลิปจากพี่เมย์ผู้จัดการส่วนตัว ที่โพสต์ให้แฟนๆ ได้หายคิดถึง โดยภาพในคลิปแสดงให้เห็นอีกมุมของโตโน่เป็นเวอร์ชั่นทำงานต่างแดน ซึ่งทำให้หลายๆ คนเริ่มเปิดใจ และมองเขาในมุมที่แตกต่างออกไป ถึงแม้เจ้าตัวยังไม่เคลื่อนไหวเรื่องดราม่า แต่การปรากฏตัวในต่างแดนครั้งนี้ ก็ถือเป็นสัญญาณบวกเล็กๆ ที่ช่วยให้แฟนๆ คลายความกังวล ส่วนจะมีข่าวดีหรือโปรเจกต์ใหม่อะไรตามมา ต้องรอติดตามกันต่อไป เพราะดูเหมือนโตโน่ยังมีอีกหลายมุมที่เรายังไม่เคยเห็น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ